สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับแนนอีกแล้วนะคะ วันนี้มาในชุดสีชมพูหวานแหววนะคะ แล้วก็จะพามาทำเมนูตามคำขอนะคะ เห็นคอมเมนต์นะคะ ขอมาว่าขอเมนูน้ำชงแบบเป็นลิตรบ้างนะคะ วันนี้แนนจะแบ่งปันเมนูนมชมพูค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรบรรจุขวดนะคะ เป็นสูตรพร้อมดื่มนั่นเองค่ะ ไม่แนะนำให้ใส่น้ำแข็งนะคะ รสชาติจะจืดไปนะคะ ส่วนราคาขายนะคะ แนนมีคำนวณต้นทุนให้เหมือนเดิมนะคะ ท้ายคลิปถ้าพร้อมแล้วเราไปดูส่วนผสมในการทำเมนูนี้กันเลยค่ะ ไปกันเลยจ้า และวัตถุดิบในการทำนมชมพูนะคะ วันนี้ลืมบอกไปค่ะว่าจะทำสูตร สอง ลิตรนั่นเองนะคะ ก็จะมีน้ำแดงเฮลบูบอยนะคะ รสกลิ่นสละนะคะ น้ำสะอาดค่ะ นมข้นหวานนะคะ แล้วก็นมข้นจืดค่ะ ส่วนผสมมีแค่ สาม อย่างนะคะ ส่วนอัตราส่วนและวิธีการทำจะเป็นยังไงนะคะ ก็ไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ แนนจะตวงปริมาณน้ำสะอาดก่อนนะคะ ปริมาณ สองพัน มิลลิลิตรนะคะ เดี๋ยวจะใช้เครื่องชั่งนะคะ ชั่งบนภาชนะตรงหม้อได้เลยนะคะ เพราะว่าเห็นตัวเล็กๆจิ๋วๆแบบนี้ค่ะ น้องรับน้ำหนักได้ถึง ห้าพัน กรัมเลยนะคะ หรือว่า ห้า กิโลนั่นเองนะคะ เกินไปแล้วค่ะ แป๊บเดียว เห็นหน้าจอดับไปแบบนี้นะคะ อัตโนมัติแบบนี้ค่ะ เราแตะอย่างนี้นะคะ เขาก็จะขึ้นมาอีกแล้วค่ะ ไฟตรงหน้าจอแสดงผลนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำปริมาณ สองพัน มิลลิลิตรค่ะ ต่อไปเราก็จะเอาไปตั้งไฟนะคะ แล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ระหว่างรอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะมาตวงปริมาณส่วนผสมอื่นที่เหลือก่อนนะคะ แนนจะใช้น้ำแดงเฮลบูบอยนะคะ ปริมาณ สามร้อย มิลลิลิตร ค่ะ สามร้อย มิลลิลิตร นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำแดง จากนั้นนะคะ ใช้นมข้นหวานนะคะ ปริมาณ สองร้อย มิลลิลิตร ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นมข้นหวานของเราค่ะ น้ำเดือดได้ที่พอดีแล้วนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะปิดเตากันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เติมน้ำแดงค่ะ จากนั้นนะคะ นมข้นหวานค่ะ ปริมาณ สองร้อย มิลลิลิตร ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ก็จะเติมนมข้นจืด ทีพอต เอ็กซ์ตร้า นะคะ ชนิดถุง หนึ่ง กิโลนะคะ แนนจะเทไปทั้งถุงเลยนะคะ จะสังเกตได้ว่าสูตรนี้นะคะ แนนจะไม่ใส่น้ำตาลแล้วก็ครีมเทียมนะคะ ก็เหมาะมากๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากทานครีมเทียมนะคะ ตัวข้นจืดของ ทีพอต นะคะ เขาก็จะเพิ่มความมันมากยิ่งขึ้นค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ สีนมชมพูที่ได้ก็จะเป็นสีนมชมพูประมาณนี้ค่ะ พาสเทลหน่อยนะคะ แต่ว่าสีจริงจะเข้มกว่าในกล้องนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากเพิ่มหวานสามารถชิมได้นะคะ แต่ว่าแนนแนะนำว่าให้ชิมตอนที่เอาไปน็อกน้ำแข็งแล้วหลังจากนั้นนะคะ เพราะว่าเมื่อเขาเย็นลงนะคะ ความหวานก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ
น็อกน้ำแข็งไว้ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็จะไปบรรจุขวดกันนะคะ วิธีการนี้ก็จะช่วยให้น้ำของเราค่ะ ปรับอุณหภูมิได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะสามารถยืดอายุในการเก็บรักษานมชมพูของเรานะคะ อยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ แนนก็น็อกน้ำแข็งที่ สามสิบ นาทีนะคะ นมชมพูก็จะเย็นจัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันนะคะ ขั้นตอนสำคัญนะคะในการชิมหรือว่าจะใช้ภาชนะต่างๆบรรจุนะคะ แนะนำว่าอุปกรณ์ต่างๆต้องแห้งและก็สะอาดนะคะ ไม่งั้นจะเป็นเช่นอย่างนี้ค่ะ ถ้าเกิดเราไม่แยกนะคะ กรณีชิมน้ำอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจะปนเปื้อนด้วยน้ำลายนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็อาจจะทำให้นมชมพูของเรานะคะ มีสิ่งเจือปน แล้วก็อาจจะมีผลต่อรสชาติ แล้วก็วิธีการเก็บรักษาก็อาจจะอายุสั้นลงไปนะคะ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะแป๊บนึง หอมมันค่ะ สูตรนี้ก็คือนมข้นจืดก็ช่วยในเรื่องของความมันอยู่แล้วนะคะ เป็นสูตรที่ไม่มีน้ำตาลและครีมเทียม รสชาติความหวานนะคะ ก็กำลังพอดีนะ ถ้ากรณีอยากปรับเพิ่มเป็นสูตรที่ใส่น้ำแข็งนะคะ เดี๋ยวแนนจะเขียนสูตรให้นะคะ ที่ใต้คลิปนี้ให้นะคะ ตรงช่องคำอธิบาย เพื่อนๆก็สามารถ copy สูตรด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มบรรจุขวดกันเลยนะคะ ขวดที่ใช้ในวันนี้นะคะ แนนใช้เป็นขวดเพชรนะคะ สั่งที่ Shopee นะคะ ตัวนี้จะเป็นขวดขนาด สองร้อยห้าสิบ ซีซี นะคะ ถ้าสนใจขวดนะคะ เดี๋ยวแนนจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีเหยือกนะคะ แนนก็จะใช้เหยือกนะคะ เป็นตัวช่วยในการกรอกเครื่องดื่มนะคะ แนนจะชั่งขวดให้ดูนะคะ ว่าปริมาณน้ำอะค่ะ จะได้กี่ขวดนะคะ ในสูตรนี้
อันนี้จะเป็นปริมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ จะได้ประมาณนี้นะ จะดูไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ค่ะ แต่ถ้ากรณีเพิ่มเป็นมุกบุก brown sugar เข้าไปนะคะ เป็นท็อปปิ้งอะค่ะ ก็จะมีปริมาณน้ำขึ้นมาพอดีนะ แต่ว่าแนนจะเติมให้สวยนะคะ เอาพอดีเกือบเต็มขวดแล้วกันนะคะ ช่วงที่แนนบอกว่าจะเติมให้เต็มนะคะ เขาจะอยู่ประมาณขีดนี้ค่ะ จะมีสัญลักษณ์อยู่ เดี๋ยวแนนจะใส่ประมาณช่วงนี้ให้พอดีนะ จะได้ที่ปริมาณ สองร้อยหกสิบห้า มิลลิลิตร ค่ะนี่ค่ะ ปริมาณน้ำสองขวดนะคะ ก็จะต่างกันแบบนี้นะคะ แนนว่าฝั่งนี้จะดูโอเคกว่า ก็เลยจะเติมให้เต็มนะคะ ถ้าคร่าวๆนะ ถ้า สองร้อยห้าสิบ ประมาณนี้นะคะ ถ้าบรรจุจะได้ที่ สิบสาม ขวดนะคะ เพราะว่าสูตรนี้แนนบรรจุแล้ว แล้วก็ทำก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ถ้ากรณีทำแบบนี้ค่ะ สองร้อยหกสิบห้า เท่าแนนนะคะ สูตรนี้จะได้ที่ สิบสอง ขวดค่ะ
เดี๋ยวแนนจะบรรจุขวดให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปแบบ speed speed นะคะ เพิ่มความเร็วค่ะ บรรจุขวดนะคะ ให้น้ำนมชมพูจนหมดหม้อนะคะ ขออนุญาตจัดฉากใหม่นะคะ ลืมเคลียร์พื้นที่ให้น้องนำโชคเข้ามาด้วยค่ะวันนี้ ถ้าเกิดไม่เห็นน้องนะคะ ยังไงอยู่ <laughs> เพราะปกติน้องต้องออกหน้าทุกคลิปนะคะ วิธีการปิดฝาก็ไม่ยากนะคะ เรากดเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนค่ะ เขาจะดังเสียงแกรกนะคะ อย่างนี้ค่ะ ได้ละ แบบนี้นะคะ ก็คือไม่หกเรียบร้อยนะคะ ง่ายๆ เรียบร้อยนะคะ ก่อนนำไปขายนะคะ แนะนำว่าให้แช่ในตู้เย็นหนึ่งคืนก่อนนะคะ เพื่อให้รสชาติดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อเขาเย็นจัดนะคะ ความเย็นก็จะทำให้รสชาติของน้ำหวานของเรานะคะ มีความอร่อยแล้วก็กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนแก้วนี้นะคะแนนก็เทสูตรใส่น้ำแข็งแยกต่างหากนะคะ ก็เอามาโชว์เก๋ๆค่ะ หลังคลิปนี้ก็จะได้ดื่มนมชมพูให้สดชื่นหนำใจนะคะ หลังจากที่ถ่ายคลิปยาวๆมาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะได้เห็นต้นทุนที่แนนคำนวณให้ไปคร่าวๆแล้วนะคะ กรณีขวดแบบนี้นะคะ ถ้าอยากเพิ่มมูลค่าหรือว่าติดแบรนด์ตัวเองนะคะ ก็แนะนำให้เพิ่มเป็นโลโก้ได้เลยนะคะ สติกเกอร์รุ่นแบบกันน้ำนะคะ ถ้ากรณีเพิ่มสติกเกอร์ก็สามารถบวกเพิ่มราคาขึ้นไปอีกนะคะ ปริมาณที่แนนพาทำนะคะ ปริมาณ สองร้อยหกสิบห้า มิลลิลิตร นะคะ แนะนำให้ขายที่ สิบห้า บาทหรือ ยี่สิบ บาทต่อขวดนะคะ แล้วถ้ากรณีอยากขายถูกกว่านี้ได้ไหมได้ค่ะ วิธีการก็คือต้องลดต้นทุนปริมาณของขวดปริมาณของน้ำนะคะ คือจะมีขวดแบบขาวขุ่นกว่านี้ค่ะ จะค่อนข้างต้นทุนถูกกว่าแบบขวดเพชรแบบนี้นะคะ แนนก็ไปดูมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไซส์เล็กแล้วก็จะบรรจุน้ำได้มากขึ้น จำนวนขวดก็ได้มากขึ้นนะคะ ก็ลองบวกคำนวณต้นทุนกันอีกรอบนึงนะคะ สำหรับคลิปนี้แนนก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ เมนูหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ฝากติดตามแนนต่อด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะแนนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้แนนด้วยนะคะสำหรับเพื่อนที่เข้ามาใหม่ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแนนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย